สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนยามเย็นๆแบบนี้นะคะ ทุก คนก็ จะเอนะคะ ก่อนจะกินกล้วยต้องกอดก่อน เพราะว่ายางกล้วยมันติด มากอดดีๆมา มาเร็วเบาๆ กอดเบาๆดีๆ น่ารักน่ารักก่อน มานี่มามาดีๆ มาเร็วยางกล้วยติด อืม <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ยามเย็นๆเนาะ ฝ้ายไม่มีมีดเลยอะฝ้าย เดี๋ยวเอาต้นกล้วยให้พี่ฝ้ายก่อนนะคะทุกคน ก็วันนี้มาทำคลิปให้ได้ชมกัน จ้าสวยๆก่อนเร็ว จ้าสวยที่สุดก่อน ทำยังไง สวยที่สุด <laughs> อย่าเพิ่งแย่ง สวยที่สุดก่อน <laughs> ไม่มีเสียง จ้าสวยที่สุดก่อน สวยที่สุดก่อน เสียงด้วยเสียง เสียงดังก่อน เสียงดัง เสียงดัง โอ้ยดังแล้วอะ ดังแล้วหนึ่งนะคะ ก็ อย่าลอกเลียนแบบนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทำแบบเนี้ย ถ้าช้างถึงตัว ถึงเนื้อถึงตัวแล้วแบบเราไม่ให้อาหารเขาแบบเนี้ยนะคะ ทุกคน จะบอกเลยว่าถ้าเป็นช้างที่อารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อนบางเชือก ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ดูสายตาพี่ฝ้ายนะ นะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคน เราไม่ได้มาไลฟ์สดขายกล้วยนะคะทุกคน แต่หลังจากนี้แม่ควานจะต้องฮึดสู้นะคะ อาอาจจะไลฟ์หลายๆช่องทางขึ้นนะคะ หรือทำคลิปลงสื่อโซเชียลหลายๆช่องทางอย่างเช่น YouTube นะคะ หรือ TikTok นะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะ ทาง TikTok ก็ช่องพังน้องฝ้ายเลย แล้วก็ช่องดอกฝ้ายบานเย็นนะคะ เข้าไปติดตามได้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เล่น TikTok นะคะ เนื่องจากว่า ไลฟ์ทางเพจนะคะ Facebook ก็ บางครั้งเราอาจจะไลฟ์เงียบเนาะ แม่ควานก็ท้อนะคะ ยอมรับว่า แม่ควานรู้สึกแบบท้อมาก แต่ว่าแม่ควานถอยไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่า แม่ควานรักพี่ฝ้ายนะคะ แล้วก็รักเขามากๆนะคะ ถ้าเกิดว่า แม่ควานไม่ทำไม่สู้นะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้กินกล้วยเลย ซึ่งการต่อสู้ของแม่ควานกับน้องฝ้าย มันผ่านอะไรกันมายาวนานมากนะคะ จนใช้คำว่าถอดใจไม่ได้นะคะ ทุกคน แม่ควานรักเขาด้วยหัวใจที่สู้อยู่ทุกวัน ที่ไลฟ์สดทุกวัน ที่ทำคลิปทุกวันนะคะ ก็เพื่อชีวิตความเป็นอยู่และการดูแลเขานะคะ ทุกคนก็เลยอาจจะ อุ๊ยพี่ฝ้าย <laughs> ช็อต feel มากนะคะก็ไม่เอานะคะก็อาจจะทำให้แบบ แม่ควาน ถอยไม่ได้นะคะทุกคน แม่ควานต้องสู้นะ นะคะก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้แม่ควานแล้วก็พี่ฝ้ายด้วยนะคะทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าแม่ควานอาจจะ เลี้ยงน้องเหมือนเดิมไม่ได้นะคะก็คือแบบ พาขี่ออกกินหญ้าพาลงน้ำพาทำกิจกรรมหลายๆอย่างพาเดินป่ากินหญ้าตามธรรมชาติอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแต่ความรัก ของแม่ควานที่มีต่อน้องฝ้ายยังมีเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะต้องพักร่างกายนะคะในช่วงนี้ไปอีกปีสองปีนะคะแล้วถ้าแม่ควานกลับมาแข็งแรงหรือว่ามีร่างกายที่พร้อมเมื่อไหร่แม่ควานก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นควานของเขาได้ตลอดเวลานะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้แม่ควานไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานเราไลฟ์กันกว่าจะได้นะคะแต่ละหวีแต่ว่ามีคุณแม่เพ็ญศรีท่านเมตตาต่อชีวิตของพี่ฝ้ายเหลือเกิน เมตตานะคะเอ็นดูแม่ควานเหลือเกินทำให้แม่ควานได้พักผ่อนก็เราก็เกรงใจท่านนะคะท่านมาป้อนแม่ควานไม่รู้ว่าท่านจะลำบากไหมในเรื่องของคะแนนนะคะก็อาจจะทำให้เราต้องพักบ้างนะคะเพื่อให้ทุกคนที่ชมไลฟ์ของเรานะคะได้ดูช้างอย่างมีความสุขเนาะไม่เครียดเหมือนกันกับเราถ้าเราซื้อกล้วยมาเราไลฟ์ไม่ได้เราก็ท้อนะคะเราก็อาจจะ หมดหวังอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า เราก็ ต้องพักเพื่อเก็บแรงเนาะ เก็บแรงไว้สู้นะคะ ในวันถัดไปนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ถอดใจนะ ให้พี่ฝ้ายกินน้ำก่อน นี่ค่ะทุกคนอาจจะยกน้ำหนักๆเหมือนเดิมไม่ได้นะคะแต่ก็ลากเอา <laughs> นะคะลากเอาได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็มาทำคลิปให้ได้ชมนะคะวันนี้เรางดไลฟ์นะคะเราอาจจะไลฟ์วันเว้นวันยังไงนะคะแม่ควานก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช้างเชือกนี้ที่ยังต้องสู้กับ สื่อโซเชียลบนโลกโซเชียลในการไลฟ์สดด้วยนะคะแม่ควานขอฝากกล้วยหนึ่งหวีสองหวีสำหรับกำลังใจในการดูแลช้างนะคะของ เพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปของเราด้วยนะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้การดูแลช้างเชือกนี้นะคะไปด้วยกันเนาะ นะคะก็ อาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะคะก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกไลฟ์ด้วยนะคะทุกคน มาวันเว้นวันนะคะเพื่อมีคะแนนในการดูแลช้างนะคะไว้ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้กับน้องนะคะยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน พี่ฝ้ายกินน้ำอยู่นะ แม่ควานอะยอมรับว่าเคยท้อมานับร้อยครั้งนะคะ กว่าจะพาน้องช้างมายืนอยู่จุดนี้นะคะบนเส้นทางนะคะในการเข้าโครงการนะคะในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่า แม่ควานก็จะหยุดไม่ได้ ต่อให้ร่างกายของแม่ควานไม่พร้อม แม่ควานก็จะหยุดไม่ได้ เพราะช้างเขาต้องมีชีวิตเดินต่อไปข้างหน้า เราทำในรูปแบบพอเพียงถึงแม้ว่า หลายๆคนอาจจะไม่อ่า ค่อยอยาก อ่า ไม่มีจุดเด่นในการ เรียกความสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ว่าแม่ควานก็ ต้องบอกว่าต้องเลี้ยงช้างบนพื้นฐานของความเมตตานะคะ ความรัก เราก็อาจจะเป็น คนเลี้ยงช้างธรรมดานะคะ แต่ว่าความธรรมดาของเราจะต้อง ออยู่บนพื้นฐานของความสุขของช้างให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปของเราด้วยนะคะทุกคน กินน้ำยามเย็นค่ะทุกคน อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้ำพี่ฝ้ายเสร็จ โอ้ย